นี่คือ 4 เหตุผลว่าทำไมลิเวอร์พูลควรคว้าตัวจารอดโบเว่นมาร่วมทีม ติดตามในหงส์เล่นเกมเล่าครับ สนับสนุนโดย Suzuki Mega Deal ดีลใหญ่ส่งท้ายปี ออกรถยนต์ Suzuki วันนี้ รับข้อเสนอสุดยิ่งใหญ่แห่งปี เลือกรับดีลดีขับฟรีสูงสุด 150 วัน หรือเลือกรับส่วนลด อุปกรณ์ตกแต่ง มูลค่าสูงสุดถึง 50,000 บาท พิเศษ รับเพิ่มบัตรเติมน้ำมัน มูลค่า 3,000 บาท และบัตรชมภาพยนตร์ฟรี 2 ที่นั่ง เมื่อจองและรับรถวันนี้ถึง 31 ธันวาคมนี้เท่านั้น สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ หรือ www.suzuki.co.th ของเล่นเกมเล่าของเราวันนี้นะครับเป็นประเด็นที่หลายคนเนี่ยนะฮะอยากให้ผมลองออกมาเล่าให้ฟังหน่อยว่าเฮ้ยรู้สึกยังไงกับดีลนี้และอยากให้มันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่านะครับต้องเท้าความก่อนครับหลังจากที่ลิเวอร์พูลเนี่ยจะต้องเตรียมการหลาย ๆ อย่างนะครับเพราะว่าน่าจะมีปัญหาอีกมากมายนะครับเล่นงานทีมของพวกเรานะครับต้องยอมรับนะฮะว่าปัจจุบันเนี่ยนะฮะเรากำลังประสบปัญหาโควิดแล้วก็ที่ชัดเจนที่สุดเนี่ยคือเรื่องของขุมกำลังเชิงลึกของหงส์แดงนะครับลิเวอร์พูลยังต้องการกำลังสำรองที่สามารถเข้ามาทดแทนและหมุนเวียนกันในการเล่นในรายการต่างๆ ให้มากยิ่งขึ้นนะครับถ้าเรามองไปในทีมระดับท็อปของยุโรปเนี่ยนะฮะหรือว่าคู่แข่งของเราในลีกอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้และเชลซีเนี่ยนะครับพวกเขาต่างมีนักเตะฝีเท้าดีพอๆกัน 2 คนในตำแหน่งเดียวกันนะครับเพื่อหมุนเวียนลงสนามและรักษาสมดุลของทีมเมื่อใครคนใดคนหนึ่งต้องมีอาการบาดเจ็บไปนะครับแต่เวลาเราหันมามองลิเวอร์พูลนะครับยามที่ขาดแคลนนักเตะตัวหลักเนี่ยฮะเราเห็นถึงคุณภาพที่ drop ลงไปในทันทีนะครับสิ่งเดียวที่ช่วยยึดเหนี่ยวผลงานเอาไว้ได้เนี่ยคือระบบอันยอดเยี่ยมแล้วก็มันสมองของเจอร์เก้นคล็อปป์ครับเมื่อเป็นการเสี่ยงดวงเหมือนกันนะครับที่เราจะลุ้นให้ 4 ตัวรุกหลักของเราอย่างโมฮาเหม็ดซาลาห์ซาดิโอมาเน่ดิโกโชตาและโรเบโตฟิมิโนเนี่ยสามารถลงเล่นได้ตลอดทั้งซีซั่นโดยไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะฮะเราจะพูดถึงหนึ่งในแข้งตัวรุกที่มีกระแสข่าวกับลิเวอร์พูลมากที่สุดในระยะนี้กับ 4 เหตุผลที่ว่าทำไมหงส์แดงต้องซื้อตัวเขาเข้ามาร่วมทีม อยากฟังแล้วใช่ไหมครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เกมเองก่อนนะครับกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับแล้วผมอยากได้กำลังใจมากๆเลยแหละครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันหน่อยนะครับช่วงนี้หนักมากมากไม่เคยหนักขนาดนี้มาก่อนนะครับเพจเนี่ย3 ปีเนี่ยนะครับไม่เคยหนักขนาดนี้เลย ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับส่วนทาง YouTube เนี่ยก็เพิ่งทำนะฮะยังไงก็ฝากดันยอดกันหน่อยละกันนะจ๊ะอ่ะประเด็นแรกเหตุผลแรกเลยครับจาร์รอดโบเว่นเป็นหนึ่งในแข้งที่โดดเด่นที่สุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับฟังดูเอ้ยเกินไปหรือเปล่าพี่เกมพูดเกินไปไหมไม่เกินไปนะครับเพราะว่านับตั้งแต่จาร์รอดโบเว่นย้ายจากฮัลซิตี้มาร่วมทีมเวสต์แฮมยูไนเต็ดในปี 2020 ด้วยค่าตัวราวๆสัก 20 ล้านปอนด์เจ้าตัวตอบแทนทุกบาททุกสตางค์ด้วยผลงานระดับสุดยอดนะครับหลังกดไป 13 ประตูกับอีก 16 แอสซิสต์จากการลงเล่น 75 เกมทุกรายการครับฟังดูแล้วมันอาจจะน้อยนะฮะแต่ว่าเขาคือกำลังหลักแล้วก็เป็นส่วนผสมชิ้นสำคัญที่พาเวสต์แฮมยูไนเต็ดรั้งอันดับที่ 5 ของตารางในปัจจุบันนะครับโดยห่างจากพื้นที่ท็อป 4 เพียงแค่ 4 คะแนนเท่านั้นลงเล่นน้อยกว่าแมนซิตี้ลิเวอร์พูลและเชลซีและอาร์เซนอล1นัดด้วยซ้ำไปนะครับโบเว่นเป็นอีกหนึ่งแข้งนะครับที่หาโอกาสยิงได้มากที่สุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับในฤดูกาลนี้ที่จำนวนทั้งหมด 41 ครั้ง เป็นรองเพียงแค่คริสเตียโนโรนัลโดแค่ 4 ครั้ง และเป็นรอง 3 ประสานของเราอย่างโชต้า 8 ครั้ง มาเน่ 13 ครั้ง และซาร่า 30 ครั้งครับ นอกจากนี้นะครับโบเว่นนะฮะยังเป็นนักเตะที่สร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีมในลีกซีซั่นนี้เป็นอันดับที่ 5 ครับด้วยจำนวนทั้งหมด 21 ครั้ง เป็นรองเพียงแค่ 4 คนนะครับนั่นคือโรนัลโดโชต้ามาเน่และซาร่าเหมือนเดิมนะฮะเรียกว่า 3 ประสานของเราตอนนี้กำลังฮอตมากๆฮะแต่ว่าเราพูดถึงการเสริมตัวมาสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนเพราะมันก็เหมาะสมแล้วนะครับที่ตัวโบเว่นเองเนี่ยจะเข้ามาเป็นจิ๊กซอว์สำคัญนะครับนอกจากนี้นะครับเขายังมีอีกหนึ่ง skill ที่เจอร์เก้นคล็อปชื่นชอบนั่นก็คือประโยชน์ในเรื่องของเกมรับนะครับฤดูกาลนี้โบเว่นบล็อกลูกยิงไปทั้งหมด 9 ครั้งครับปะทะกลางอากาศ 15 ครั้งและมีจำนวนการ tackle รวมกันถึง 49 ครั้งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับจากสถิติดังกล่าวมันก็บ่งบอกได้ว่าเขาคือตัวรุกระดับท็อปคนหนึ่งของพรีเมียร์ลีกนะครับแม้ว่าจะไม่ได้ค้าแข่งกับสโมสรยักษ์ใหญ่ระดับบิ๊กซิกแต่นั่นมันก็เพียงพอที่ทำให้เขามีศักยภาพและก็ฉายแสงออกมากลายเป็นอีกหนึ่งแข้งที่โดดเด่นที่สุดในพรีเมียร์ลีกครับซึ่งผมเชื่อว่าถ้าเขามีโอกาสได้ลงเล่นกับสโมสรใหญ่ๆเนี่ยนะครับศักยภาพที่มีอยู่ในตัวเนี่ยน่าจะยิ่งทวีคูณออกมาโบเว่นจะเพิ่มมิติเกมรุกให้กับลิเวอร์พูลได้อย่างแน่นอนไม่ต้องสงสัยเลยนะครับและน่าจะเป็นข้อต่อไปที่เราคุยกันครับนั่นคือเหตุผลข้อที่2ครับเราอาจได้เห็นศักยภาพที่ดีที่สุดของโบเว่นในแอนฟิลด์ก็เป็นได้ครับอีกหนึ่งจุดเด่นที่สุดของเจอร์เก้นคล็อปนะฮะคือการดึงศักยภาพที่ดีที่สุดของบรรดานักเตะออกมานะครับซึ่งเขามักจะแสดงให้เห็นอยู่เสมอด้วยการปลุกชีพผู้เล่นที่ฟอร์มตกให้กลับมาดีได้อีกครั้งหนึ่งหรือแม้กระทั่งการซื้อตัวผู้เล่น no name หลายคนนะครับด้วยราคาถูกๆซื้อนักเตะเกรด B เกรด C และท้ายที่สุดก็ปั้นจนกลายเป็นดาวดังระดับโลกก็มีมาแล้วหลายคนนะครับคล็อปเนี่ยไม่ต้องการซื้อนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกครับเขาต้องการนักเตะที่ตรงสเปคและเข้ากับระบบหลังจากนั้นคำว่าที่สุดในโลกมันจะตามมาเองครับ คมมากๆเลยทั้งโมฮาเหม็ดซาร่านะครับที่คว้าตัวมาจากโรม่าตอนนั้นเนี่ยด้วยราคา 36 ล้านปอนด์เนี่ยตอนนี้ซาร่าก็กลายเป็นแข้งระดับท็อปของโลกไปแล้วนะครับหรือแม้กระทั่งซาดิโอมาเน่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวรุกที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปแล้วด้วยฝีเท้าในปัจจุบันพัฒนาจากตอนอยู่กับเซาท์แฮมป์ตันมาอย่างมากมายหลายเท่าตัวเลยครับหรือแม้กระทั่งเฟอร์จิลฟันไดครับที่คล็อปมองเกมขาดครับยอมทุ่มเงินคว้าตัวด้วยการทุบสถิติโลกณเวลานั้นนะครับในราคา 75 ล้านปอนด์จนตอนนี้ก็ตอบแทนผลงานของพวกเราด้วยถ้วยรางวัลคุ้มยิ่งกว่าคุ้มใช่ไหมล่ะครับหรือว่าจะเป็นไอซงเบเกอร์นะครับที่ใช้เวลาไม่นานก็ก้าวขึ้นมาเป็นนายทวารซูเปอร์สตาร์ของโลกนะครับคล็อปเนี่ยเปลี่ยนนักเตะเหล่านี้ให้กลายเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับที่เราไม่เคยเห็นเลยว่าพวกเขาทำแบบนี้ได้ที่สโมสรไหนมาก่อนเลยก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่ามันเกิดขึ้นที่นี่ฮะที่ลิเวอร์พูลโบเว่นเนี่ยนะครับอาจจะเป็นอีกหนึ่งเคสที่ไม่ต่างกับเดียโกโชต้านะครับเพราะปัจจุบันเนี่ยนะฮะเขามีศักยภาพที่สูงมากๆอยู่แล้วครับแถมอายุอานามก็เพียงแค่ 25 ปีเท่านั้นยังมีเวลาสำหรับการพัฒนาอีกเพียบเลยครับเพียงแต่ว่าต้องรีบนำตัวเขาเข้ามารีดเค้นศักยภาพนะฮะกับอาจารย์ JK ให้ได้แบบว่ารีบมาเข้าสำนักเลยนะครับเราอาจจะได้เห็นจาร์โรดโบเว่นที่โดดเด่นมากๆที่แอนฟิลด์ก็เป็นได้ครับประเด็นข้อที่3ครับข้อนี้สำคัญมากครับมันอาจเป็นการผลัดใบสู่3ประสานเวอร์ชันใหม่ก็เป็นได้ครับในโลกฟุตบอลยุคปัจจุบันนะครับถ้าคุณพูดถึง3ประสานเนี่ยลิเวอร์พูลจะกลายเป็นชื่อแรกๆที่ถูกนึกถึงนะฮะจุดเริ่มต้นเนี่ยมันมาจากความโดดเด่นของซาร่ามาเน่และฟีมิโนที่พาทีมประสบความสำเร็จด้วยการกวาดเมเจอร์ใหญ่ๆที่สโมสรรอคอยมานานหลายปีอย่างพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับแถมปัจจุบันนะครับยังมีการเสริมทัพสุด perfect อย่างเดียโกโชตาเข้ามาเพิ่มศักยภาพของคำว่า3ประสานอีกต่างหากนะครับหรือก็ตามนะครับโมฮาเหม็ดซาร่าและซาดิโอมาเน่รวมถึงโรเบโตฟีมิโนเนี่ยต่างมีช่วงที่ห่างกันของอายุอยู่ในระยะเพียง 9 เดือนเท่านั้นเอาง่ายๆว่าพวกเขาเนี่ยอายุไล่เลี่ยกันหมดนะครับมันเลยไม่แปลกเลยครับที่พวกเขาจะถึงจุดพีคพร้อมๆกันส่วนเรื่องต่อมานะครับเป็นสิ่งที่พวกเราชาวเดอะคอปต้องมาพูดคุยกันหลังจากนี้นี่แหละนะฮะด้วยหัวข้อที่ว่าใครจะลงจากจุด peak ก่อนกันด้วยวัยที่แตะเลข 30 นะครับปีนี้ถ้าคุณไม่ได้มีศักยภาพร่างกายที่ยอดเยี่ยมเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติมากๆที่ฟอร์มการเล่นและฝีเท้าจะ drop ลงไปนะครับนั่นเป็นเหตุผลที่เราต้องกังวลนะฮะเพราะว่าพวกเขาทั้ง 3 คนเนี่ยใกล้จะแตะเลข 30 กันแล้วอีกเหตุผลที่ต้องกังวลเลยคือสัญญาของ 3 ประสานครับซึ่งมีระยะเวลาเหลือไม่นานมากแล้วนะครับตอนนี้ทีมพยายามต่อสัญญากับซาร่าแต่สำหรับมาเน่และฟิมิโน่ยังถือว่าเงียบๆอยู่นะครับซึ่งทั้ง2คนเนี่ยนะฮะต่างมีข่าวย้ายทีมทั้งคู่ครับเราก็เลยไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างซัมเมอร์หน้าอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งที่อาจจะต้องเก็บกระเป๋าย้ายออกจากทีมแอนฟิลด์ก็ได้นะครับดังนั้นนะครับคุณจะต้องเตรียมพร้อมสำหรับเรื่องนี้เสมอครับเดียโกโชต้าคือหนึ่งรายที่เข้ามาแล้วและดีพอจะเป็นหัวใจสำคัญของ3ประสานในปัจจุบันแต่สำหรับอนาคตครับเราจำเป็นต้องมีตัวรุกเพิ่มมากขึ้น 1-2 คนอย่างแน่นอนครับและแน่นอนว่าโบเว่นนะครับถือว่ามีคุณสมบัติครบถ้วนทั้งอายุอานามฝีเท้าสไตล์การเล่นและสามารถช่วยเกมรับได้ดีแบบนี้รวมถึงยังสามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งในเกมรุกด้วยนะครับซึ่งสามารถนำมาพัฒนาต่อยอดให้เป็น false nine ให้เข้ากับระบบของเจนคล็อปได้เหมือนกันน่าสนใจครับถ้าเซนโบเว่นเข้ามาเนี่ยมันอาจกลายเป็นเพิ่มจิ๊กซอว์ตัวที่ 2 เข้ามาในระบบ 3 ประสานเซตใหม่และรอจิ๊กซอว์ระดับ world class อีกแค่คนเดียวเท่านั้น3ประสานก็จะกลับมาแข็งแรงอีกครั้งหลังการผลัดใบของซาร่ามาเน่และฟิมิโน่ครับตรงเนี้ยน่าโฟกัสมากจริงๆนะข้อนี้ผมติดดาวไว้เลยฮะมันน่าจะเป็นแบบนั้นจริงๆแล้วเราควรซื้อโบเว่นจริงๆนะครับประเด็นข้อที่4นะครับผมว่าข้อนี้ดูน่าจะเป็นจริงเป็นจังได้มากที่สุดนะฮะเพราะว่าความชอบของเจนคล็อปเนี่ยเป็นตัวผลักดันในหลายๆดีลครับแล้วโบเว่นเนี่ยคล็อปชอบมากครับเจนคล็อปได้ยนฝีเท้าโบเว่นแบบเต็มๆตานะครับจากการที่ลิเวอร์พูลบุกไปเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดซึ่งโบเว่นโดดเด่นมากนะครับในเกมดังกล่าวเนี่ยเขากดคนเดียว2แอสซิสต์โดยแอสซิสต์แรกมาจากจังหวะพาบอลขึ้นมาแล้วจ่ายให้ปาโบฟอร์นาวส์หลุดเข้าไปยิงตรงตะข่ายส่วนแอสซิสต์ที่2นะครับเปิดลูกเตะมุมทางด้านขวาแล้วก็เป็นเคิร์ตซูมาโขกเข้าไปนะครับท้ายที่สุดก็ขุนค้อนก็เอาชนะนะครับลิเวอร์พูลไป 3-2 จากแมตช์ดังกล่าวเนี่ยนะครับโบเว่นฉายแสงสุดๆครับด้วยความเร็ววิธีการสร้างสรรค์เกมเท้าซ้ายเฉียบคมแล้วก็ทีเด็ดจากลูก set piece เนี่ยนะครับมันค่อนข้างเตะตาเจนคล็อปมากเหลือเกินนะครับแม้ว่าบอลจะแพ้นะฮะแต่ว่านายใหญ่ของเราเนี่ยนะฮะอดชื่นชมโบเว่นผ่านสื่อไม่ได้ครับเจนคล็อปเนี่ยนะฮะพูดถึงโบเว่นไว้แบบนี้ครับผมชอบเขานะเขาเป็นนักเตะที่ดีเขาพิสูจน์ตัวเองกับฮาวและในตอนนี้เขาทำให้ทุกคนเห็นแล้วว่าเขาเล่นในพรีเมียร์ลีกได้แบบสบายๆผมชอบเขามากสำหรับจารอดโบเว่นที่มีข่าวลือกับลิเวอร์พูลมานานเป็นนักเตะที่ผมชอบจากใจจริงเขาใช้เวลาไม่นานพัฒนาฝีเท้าแบบก้าวกระโดดจนกลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นตัวท็อปของพรีเมียร์ลีกไปแล้วนี่คือคำตอบของเจเกนคล็อปนะฮะและตามการคาดการณ์นะครับเชื่อว่าแข้งรายนี้เนี่ยถูกวางค่าตัวไว้ที่ราวๆ 30-40 ล้านปอนด์เท่านั้นครับแม้ว่าจะไม่มีการยืนยันว่าลิเวอร์พูลจะเดินหน้าคว้าตัวแข้งรายนี้หรือเปล่าแต่จากทั้ง4ข้อที่เรากล่าวมานะครับเชื่อได้ 100% นะครับว่าอย่างน้อยๆเนี่ยจารอดโบเว่นก็อยู่ในสายตาของเจเกนคล็อปเรียบร้อยแล้วครับและถ้าในอนาคตอันใกล้นี้ลิเวอร์พูลมีความคิดที่จะทุ่มเงินซื้อตัวรุกสักคนผมว่าโบเว่นจะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษและเป็นตัวเลือกแรกๆแน่นอนเพื่อนๆคิดว่ายังไงบ้างครับแล้วก็รู้สึกยังไงกับจารอดโบเว่นอยากซื้อหรือเปล่านะฮะปัญหาตอนนี้ผมว่าอยู่ที่ราคาค่าตัวแหละครับแล้วก็เรื่องของสัญญาที่มันอาจจะค่อนข้างนานหน่อยนะฮะ30-40 ล้านปอนด์เนี่ยผมว่าจริงๆอาจจะเป็นราคาที่คุยเบื้องต้นแต่ว่าจบแล้วจริงๆอาจจะแบบ 50-60 ล้านได้เลยนะครับเพราะว่ายิ่งฟอร์มดีเท่าไหร่บวกกับการเป็นนักเตะสัญชาติอังกฤษเนี่ยมันยิ่งโก่งราคาได้นะครับก็ต้องดูว่าเวสต์แฮมเขาจะขายตัวหลักของเขาหรือเปล่าแต่ว่าถ้าลิเวอร์พูลอยากได้เนี่ยนะฮะเชื่อว่าจะพยายามทุกทางเพื่อคว้าตัวมาให้ได้แน่นอนแต่เนี่ยคือเหตุผลที่ผมคิดว่าทำไมเราถึงควรซื้อโบเว่นเข้ามาสู่ทีมควรจริงๆควรจริงๆและ ควรจริง ๆ ครับ ถ้าทุกคนคิดเหมือนผมนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้เกมเองด้วยนะครับ และนี่คือทั้งหมดของหงเล่นเกมเล่าครับ คุณจะสามารถติดตามหงเล่นเกมเล่าได้ที่channel เกมเอง แฟนเพจเกมเองช่วยหน่อยนะครับ ช่วยสนับสนุนหน่อยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ วาย3รอบเลยนะครับ วันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ